เอาละครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่น เกม Roblox ครับผม วันนี้เรามาฝึกขับรถครับผม โอเค ตอนนี้ผมซื้อรถตู้แล้ว โอเค ใครได้ไปดูเอ่อ story ผมก็จะรู้ละ ผมลงไปสอง คลิปครับผม ยังไงก็ฝากหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับผม โอเค เราไปกันเลย โอเค มันมีลายรถนะ ดูนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมซื้อแล้ว เราให้ซื้อเอทุยเขาให้ซื้อ เอ้า ชนผมทำไมเนี่ย เขาให้ซื้อแค่ เจ็ดครั้งอ่ะ ถ้าเราแพ้เจ็ดครั้งก็ ต้องเสียตังค์กันทุกคน ก็พยายามว่าเออชนชนโทษโทษโทษเพื่อน เราต้องพยายามว่าอย่าให้ตก เห็นไหมโหโคตรสูงอ่ะ เสียวไหมทุกคน เสียวเปล่า นี่ ไปดิ ก็ ไปเรื่อยๆฮะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหักมานี่ก่อน เฮ้ย ใจเย็นเพื่อน เอาดิ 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 ดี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  น้องๆหนูๆโอ้ย ยี่เอ้ย เกิน เกินปุยมุย มานี่ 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 ไหนเพื่อนผมมายังอ่ะ มายังอ่ะเพื่อน เฮ้ย ถอยหลังทำไม ป๊าบ โอ้ my god ถอย ถอยหลังได้เหรอทุกคน เดี๋ยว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  โอ้ยเหี้ย <laughs> เสียว โคตรสูงอ่ะเอ้ยเพื่อนเพื่อนจะชิง โอ้ยโทษทีครับ อ้าว เฮ้ย ยังไงวะเนี่ย เดินน้ำไม่ได้ โอ้ โอ้โอ้ยโอ้ย เดี๋ยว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 โอ้เสียวเสียวเสียว นี่นี่มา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 นี่ หันก่อนหันก่อนหันก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ยเพื่อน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  อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวก่อนเขาบอกอะไรอ่ะ ไอ้สตาร์ทคาโอเคเขาบอกว่า เราเรามาถึงรอบรอบที่สองแล้วทุกคนที่ ถ้าเราสมมติว่าเราขับรถแล้วมันตก ไปข้างหลังใช่ไหม เราก็มากลับมาอยู่ตรงนี้อ่ะ ไม่ไม่กลับไปเหมือนเดิมนะที่ที่เราเริ่มต้นขับมานะ ก็พูดอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กดอันนี้อ่ะกดอะไร R โอ้ยเฮียเอ้ยมึงชิง อ้าวยังไงวะเนี่ย เอ้ย เดี๋ยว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  ทำอะไรกันวะเนี่ย นี่มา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 นี่ไปรับไปรับเด็กนักเรียนนะฮะทุกคน ไปรับเด็ก ไอ้เหี้ยทางทางไปไปหาแฟนผมอะทุกคน ไอ้เหี้ยก็ลองเลยอะ กูไม่อยากแต่งงานแล้วไอ้เหี้ย โคตรโคตรสูงอะเสียวมากเนี่ยดูดิถ้าตกไปนี่ไม่รอดนะเนี่ย เอออย่าจะชนผมอย่าชน อย่าชนผม เดี๋ยวผมมานี่ดิ ผมชอบอะไรเสียวๆอะ เออ ไปเรื่อยๆเพื่อน เพื่อนเพื่อน เพื่อน ทุกคนเป็นกำลังใจผมด้วยนะฝากหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับเอ้ย เราอยู่บนไหนเนี่ยดูดิดวงจันทร์ทำไมอยู่ข้างหลังนู่นน่ะเห็นไหมอยู่นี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 ่อยู่นี่ไหมเห็นเปล่าเห็นเปล่าอยู่ตรงนี้เห็นเปล่า อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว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 มึงไปไม่ได้ อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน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  เดี๋ยว อ้าว เดี๋ยว โหเหี้ยถอยหลังกดโคตรยากอ่ะ โอ้ย โอ้ยมัดผิดทางเฉย โอ้ยเสียวเสียวเสียวทุกคน โหยเชี่ยเอ้ยไม่น่าเลย ลืมดูปลายเขาอ่ะเมื่อกี้อ่ะเฮ้ยเพื่อนอย่ามาไปก่อนถอยหลังถอยหลังเพื่อน โอ้โห กูจะรอดไหมเนี่ย อ๋อเหี้ย เอ้ยเสียวเสียว เอ้ย อ้าวทางนี้มันก็แบบนี้อีกตาย โอ้ยเพื่อนผมไปไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ถอยนิดนึง มาดิ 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 เพื่อนๆไหนอยากเล่นก็เข้ามาได้นะ เดี๋ยวผมทิ้งชื่อกับ ยู ไอ ดี Roblox ผมนะ ตอนนี้น่าจะผมเล่น เอ้ยมันก็สนุกดีนะทุกคนดูดิ มันขึ้นเนินด้วยเนี่ย ดูดิ โอ้โห มัน มันทำส่งจริงเลยเว้ย เออ เหมือนจริงอ่ะทุกคนดูดิ โทษทีน้อง พี่เคยขับรถอยู่ ผมเคยขับรถพ่วงอยู่นะทุกคน ตอนที่ผมไปกับพ่อผมอะ อืม เรียบร้อยอ่ะ <laughs> สาดเอ้ย เอาละครับทุกคนก็ เดี๋ยวเจอกัน อี พี สองนะ ยังไงก็ฝากหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยครับผม กดติดตามผมถึง แปดพัน ผู้ติดตามแล้วครับผม ยังไงก็ฝากช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ หลักนะทุกคน เจอกัน อี พี อี พี สองนะครับ